บ่ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
น้องมีบุญผนวกแกงศักดิ์ศรีพี่เป็นคนทุก
ฝนไปแล้วครับพี่น้อง
ข์ผู้บ่มีใด
พี่น้องก็เริ่มไหลแล้วครับ
ไล่มันไปลูกเอ๋ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลา
2,000 กว่าแล้วพี่น้องตอนนี้ครับ
ให้คนที่เราเมายาอย่าได้มาสายครับ
เสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่
ขณะนี้เวลาก็จวนจะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้ว
ควันอย่างนั้นเลย
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับพี่น้องเข้ามาเด้อครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในครับวันนี้เป็นงานการกุศลกับให้กับทางพระเดชพระคุณครับวันนี้กำลังสร้าง
ฟังกลางพอหลอดเอาเด้อครับ
ครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังขาดใจตกปัจจัยครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพี่น้องที่มาวันนี้ครับก็เป็นโอกาสครับเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เข้าได้มีโอกาสครับมารวมกันเป็นเจ้าภาพเนาะ
ควันอย่างไรฮะ ครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง แต่เดี๋ยวขอ
เพราะฉะนั้นครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่
หยุดคลิปบางนี้ไปก่อนครับ
ครับมีโอกาสมา ครับพรครับหลักนอกเพิ่มบารมีพระเดชพระคุณครับขอบคุณแม่ครัวหลายๆเด้อครับขอบคุณทุกกำลังใจ
ย่างไปเบิ่งข้างหน้ายัง
สำหรับค่ำคืนนี้ FC เดินทางจากหลายๆสถานที่เป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงขณะนี้ครับกราบเรียนทางคณะกรรมการทางพิธีกรในพิธีการครับเข้าสู่หลังเวที
โอ้ยเบิดมือถ่ายได้สองคลิป ไม่มีเวลาเลย
พร้อมที่จะเข้าสู่การกล่าวเปิดงานครับตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็
อืม
คงจะกำลังเดินทางมาครับเพราะฉะนั้น
ว้าย โอ้
ทำคืนนี้พี่น้องเข้ามาเลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับบุญบารมีกับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกับรับรองว่าบ่มีฝนตกกับสำหรับค่ำคืนนี้กับมีแต่บุญกับบุญแล้วกับบุญกับเพราะฉะนั้นพี่น้องหายห่วงกับเดินในกันเข้ามาได้เลยครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาครับจับจ้องมองหาที่นั่งกันสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คนหลายครับพี่น้อง กำลังลังไหลมาแล้วครับ เอียง ประชาคารทหารพัฒนาโอ้ห้องน้ำ
ภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินทร์ครับศิลปินคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับเพราะฉะนั้นครับฝากไว้กับพี่กับน้องอีกหนึ่งทีมงานก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินทร์เช่นกันครับวันที่
อ๋อ
17 กรกฎาคมครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับทุกโรงครับในประเทศไทยพร้อมฉายกันกับ ทุกๆโรงทุกจังหวัดทุกสถานที่กับฝากไว้กับพี่กับน้องกับ FC แฟนคลับแฟนๆที่กับคอยเป็นกำลังใจกับให้กับบอสโจยมนินทร์ด้วยดีตลอดมาครับอีกหนึ่งผลงานชุดใหม่ครับฝากไว้กับแฟนๆเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับผมกลับเรียนเลยนะครับ
พี่น้องเรากำลัง
กลับเรียนไปยังทั้งพิธีกรในพิธีการกับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติกับเข้าสู่หลังเวทีครับเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หลั่งไหลมาครับ งานการกุศลครับพี่น้องครับ
ครับเสร็จสิ้นจากเวทีนี้ครับทีมงานก็จะได้เดินทางไปต่อกันที่ชัยภูมิครับเปิดทำการแสดงกันไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณสายบุญกับพี่น้องที่เดินทางจากทุกๆสถานที่เด้อครับวันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับ พี่น้องชาวอมกงกับพี่น้องจากไกลจากไกลกับมาร่วมบุญร่วมกุศล กับทีมงานกับทางคณะกรรมการผู้จัดงานครับวันนี้ได้นำเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาสร้างสรรค์ความม่วนซื่นความสนุกสนานให้กับแฟนๆฝากไว้กับพี่กับน้องครับมีงานมีการอยากในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับติดต่อสอบถามสั่งจองคิวงานการแสดงครับติดต่อกันง่ายๆครับเข้ามาที่
เพิ่นว่าบัตรแข็งเนี่ยคือ 5,000 แล้วเด้พี่น้อง
เพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับครับรับใช้แฟนๆครับด้วยความเต็มใจ
ถ้าพี่น้องเห็นหน้างานยังมีขนาดนี้นี่ โอ้ มีเฮครับ
ครับฝากไว้ทุกๆการแสดงค่ำคืนนี้ครับฝากผลงานการแสดงของอีกหนึ่งศิลปินครับไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมจาก
เพราะว่ามื้อนี้งานเราเล่นซอดแจ้งว่า มีลุ้นล้านแตกด้วยนะครับ เราต้องการคนแค่ บ่เกิน 7,000 แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง 7,000บ่
FC แฟนคลับพ่อแม่แม่ครับจากนั้นเรายังมีศิลปินพระเอกนางเอกครับหลากหลายศิลปินที่ครับ
โอ้ต้องการ 8,000 ต้องการ 8,000 ครับ
เรานะครับฝากไว้กับแฟนๆครับช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนให้กับศิลปินเหล่านี้ครับบ่ว่าจะเป็นพระเอกวัดศิวดลนะครับคุณสุดสายใยเพชรบ้านแพงออบแอมละไมแสงทองครับหลายๆศิลปินด้วยกันครับที่ยังไม่ได้เอ่ยนามคืนนี้มาสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้เต็มรูปแบบครับทางด้านความสนุกสนานสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม
แต่บัตรแข็ง 5,000นี่คือเบิดแล้ว บัตรออนหน้างานนี่ ต้อง 3,000 ครับ ผู้สาวหลายคักพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวซุ้มไอ้เต้น ย้อนยุคเมื่อคืนนี่มายังเนาะเนี่ยเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ม่วนหลายครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็โอ้ไปเมาหลายรอบครับหากบ่กล้าถ่ายนะเพิ่นเป็นจั่งใดบุ ครับเป็นภาพบ่งามปานใดก็เลยบ่ถ่ายดีกว่า แต่มีแต่ความสนุกสนานล่ะ ขนาด
ครับตอนนี้ทางประธานในงาน
มันเป็นวันหยุดเนาะ น้องๆหลายๆทีมงานหลายๆคนก็
ครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ได้เข้าสู่หลังเวที
ครับ มีเครื่องดื่ม
กับเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เรียนเชิญเลยครับบนเวทีครับเพื่อจะเข้าสู่กับการกล่าวเปิดงานเนาะพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วก็หาที่นั่งกันได้ตามอัธยาศัยครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกครับอีกไม่กี่นาทีครับเมื่อกรรมการกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้น
มีหยังก็โอ้เป็นภาพบ่ สวยงามปานใดก็เลยเลือกที่จะบ่ถ่ายดีกว่า ลุ้นแล้วครับพี่น้อง
ครับเป็นที่
ลุ้นล้านแตกแล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่การแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้กราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณ FC ครับแฟนคลับครับเดินทางจากหลายๆสถานที่ครับมาเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทยอยลงมาแล้วครับเรื่อยๆครับไหลมาไหลมาเรื่อยๆ
นานทีมีครั้งจะได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงยังไงก็ฝากทุกๆการแสดงนะครับฝากทุกๆศิลปินครับไว้ในความรักความเมตตาครับของแฟนๆพี่น้องทางเพชรบูรณ์ครับผม
โอ้ยเป็นอย่างบุญแล้วพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าไปแล้วครับ มาได้เลยครับพี่น้อง ก่อนที่ปิดฤดูกาลครับเพราะว่าเหลืออีก20กว่างานเขาก็ปิดวงแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็
เพื่อให้ได้ไปเตรียมตัว
ทางเจ้าหน้าที่ครับพร้อมด้วยคณะกรรมการ
เรื่องการแสดงกับซ่อมแซมเวทีครับ
ครับผู้ทรงเกียรติท่านก็ได้เข้าสู่หลังเวทีครับเป็นที่เรียบร้อยครับกราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ
เพื่อ งานฤดูกาลใหม่ครับ
เข้าสู่หลังเวทีครับเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับกราบเรียนท่านพิธีกรในพิธีการครับเพื่อจะได้นำเรียน้ผู้หลักผู้ใหญ่กลับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานในลำต่อจากนี้ครับขอรอยยิ้มและเสียงประเมินเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกับทางพิธีกร
โจทย์น้องๆ ขายไงก็ได้ให้หมดครึ่งชั่วโมงโอ แต่พื้นที่ให้น้องๆได้เฮ็ดงานก่อนครับ
ในพิธีการและคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมขอบคุณมากครับ
หยาดพิรุณโปรยปลาย สายฝนชุ่มฉ่ำนำพาผู้ใจบุญทุกท่านได้มาพบกันในวันนี้นะคะ กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน รุ่งสุริยาธำรงภูวดลนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในวันนี้ก็จะขออนุญาตนะคะเข้าสู่
ไปกันมายาวๆเลยครับพี่น้องครับ อันเนี้ยแน่นอนครับ
ลำดับพิธีการในงานค่ำคืนนี้นะคะก็
อันเนี้ยแน่นอนครับ
เป็นที่ทราบกันแล้วว่านะคะทางวัดโนนศรัทธาชุมนะคะก็ได้กำหนดจัดงานวันวิสาขบูชานะคะซึ่งเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีนะคะจึงได้กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 นะคะ
แล้วคลิปนี้ขอส่งงานบอสน้อยไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ในการจัดงานครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการส่งเสริมและสนับสันุนนะคะในการจัด
ขอบคุณคร บสวัสดีครับ